จากไหนอ่ะ
ฮะ
เอามาจากไหนเนี่ยถุงอันเนี้ย
ไม่รู้สิ
เปิดนะ
อืม
เอาแล้วมันจะ
ก็ถ่ายส่งไปให้ยายดู
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่
ไม่เอาขอถ่ายอันอื่นเถอะ
พ่อใหญ่กิติชัยโทรมา
เดี๋ยว
ขอถ่ายอันอื่นเถอะ
อันนี้เขาเรียกว่าถุงเท้าซานต้า
แล้วก็
ชอบไหม
จะ
ใส่คาดผมให้ดูหน่อย
อีกแล้วอ่ะ
น่ารัก
แล้วอันนี้ หรอ อันนี้ซื้อมาจากไหนอ่ะ
จับไหม
จ้ะ
ขอบคุณค่าก่อน
ตาเป็นตา
เอาถ้าขอบคุณค่าดี
เป็นตา